สวัสดีค่ะ วัลย์เกษตรพอเพียง คลิปนี้ก็จะพามาชมน้ำหมักจากเศษอาหารที่ทำเอาไว้ นี่ค่ะถังนี้นะคะ ทำเอาไว้ นานแล้วนะคะเนี่ยค่ะ นำไปใช้ได้แล้วค่ะถังนี้ที่ทำให้ชมไปนะคะสำหรับถังนี้ สีเป็นแบบนี้ค่ะ ยังไม่ได้นำไปใช้นะคะสำหรับถังนี้ ส่วนที่ใช้อยู่ประจำก็คือถังนี้ค่ะ ถังนี้ก็จะใช้เป็นประจำวันนี้ก็จะมาคนให้ชมนะคะ ค่ะสีของน้ำหมักสองถังอาจจะแตกต่างกันเพราะ เศษอาหารไม่เหมือนกันนะคะที่นำมาหมัก เศษอาหารอันนี้นะคะส่วนมากจะใช้เป็นข้าวสุกแล้วก็น้ำสาวข้าวผลไม้แล้วก็มี มะกรูดมะนาว นะคะก็ได้2ถังนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกก็ทำให้ผักตรงนี้นะคะ ดีขึ้นมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมดอกแคใกล้ๆค่ะนี่นะคะดอกแค ที่ปลูกเอาไว้ข้างบ้านใส่รองซีเมนต์ไว้นะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะชอบกินดอกแคไม่มีพื้นที่ปลูกก็นำรองซีเมนต์เนี่ยค่ะมาปลูกได้ ถ้าหากเราไม่มีรองนะคะเราก็ใช้ตะกร้าก็ได้นะคะเข่งหรือตะกร้านำมาปลูกไว้ข้างบ้านแบบนี้ก็ มีดอกแคไว้เก็บกินได้เลยนะคะนี่นะคะออกดอกแบบนี้ค่ะ แคเตี้ยนะคะสำหรับ2ต้นนี้นะคะที่นำมาปลูกเอาไว้ จะมีดอกให้เก็บกินแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านก็สะดวกง่ายๆเลยนะคะสำหรับผักสวนครัว วันนี้อากาศเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกหนักนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงเช้า ฝนก็ตกลงมาอีก ท้องฟ้าเป็นแบบนี้เลยค่ะครึ้ม เดี๋ยวหลังจากที่ฝนหยุดนะคะก็จะไปพรวนดินที่โต๊ะปลูก ค่ะหลังจากที่ฝนหยุดนะคะเราก็มา พรวนดินเนี่ยค่ะโต๊ะปลูกแล้วก็จะเอา ปุ๋ยหมักนะคะมาผสม ไว้เตรียมปลูกผักรอบต่อไปไส้เดือนเยอะมากเลยนะคะ บนโต๊ะปลูกมีไส้เดือนเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะ ทำการ พรวนดินขึ้นมาใหม่แล้วก็เอา ปุ๋ยหมักมาผสม เพื่อที่จะ เตรียมปรุงดินไว้ปลูกผักรอบใหม่ มีมูลไส้เดือนเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ในดินนี้นะคะ นี่ค่ะ มีไส้เดือนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ไส้เดือนก็จะตัวอ้วนมากเลยนะคะ ดินก็อาจจะเปียกแบบนี้นะคะ เพราะว่า ฝนตกเมื่อคืนนะคะ ค่ะ ไส้เดือนตัวอ้วนแบบนี้เลยค่ะ แล้วดินนะคะก็ร่วนดีมากๆ นี่ค่ะ ไส้เดือนเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเอามูลไส้เดือนมาใส่ผักหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้เกิดเป็นไส้เดือนขึ้นมาเยอะมากเลย นะคะ ดินก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีมูลไส้เดือนผสมอยู่ในดิน นี่ค่ะ ดินก็จะฟูมากเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่า ทำโต๊ะปลูกแล้วมี เราเอามูลไส้เดือนมาใส่ก็จะเกิดมีไส้เดือนเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ผสมดินเสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ เราก็ใช้ แกบนี่นะคะ แกบที่หมักไว้กับ ขี้ไก่มูลขี้ไก่นะคะ เอามาผสมใส่ลงไปนี่นะคะ เป็นส่วนผสมใน รอบนี้นะคะ ก็ใช้ นี่ค่ะ มูลขี้ไก่ที่ผสมแกบนะคะ มา ผสมไว้บนโต๊ะปลูก คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ได้ หมักเอาไว้อีกก่อนนะคะ ค่อยมาปลูกผัก หมักไว้สัก10 วันนะคะ ก็จะค่อยเอาผักลงรอบต่อไป ถ้าหากเราไม่ใช้ ขี้ไก่นี้นะคะ เราก็จะเอาผักมาปลูกได้เลย ทีนี้พอดีดินยุบมากค่ะ ก็เลยนำเอาขี้ไก่เนี่ยค่ะ ขี้ไก่แกบ มาผสมเพิ่มขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปไม่ยาวมาก พามา ชมพืชผักสวนครัว นี่ก็คือผักชีที่ปลูกใส่เข่งนะคะ เข่งพลาสติก วันนี้ก็มาปรุงดินบนโต๊ะปลูกรอบใหม่เพื่อที่จะทำการปลูกผัก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ